กางเกงสำหรับสายยุทธวิธีตัวจริงต้องยกให้ IX9 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผ้ายืดสวมใส่สบายนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เป็นรุ่น IX9 นะครับ ด้านข้างจะเป็นงานตีนตุ๊กแกมาให้แบบนี้นี่ ช่องใหญ่แบบนี้เลย จะมีซิปมาให้แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มีตรงนี้ให้2ช่อง ช่องลึกมากนะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้นะ มีที่ห้อยพวงกุญแจมาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีให้อีก2ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย จะเป็นเอวยางยืดนะครับ เอวสม็อกหลังนะ สวมใส่ตัวนี้ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าจะเป็นผ้ายืดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้ายืดหยุ่น นี่เลย ผ้าจะลื่นๆนะครับ เนียบๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ราคาแค่300กว่าบาท กดในตะกร้าได้เลยครับ กางเกงสำหรับสายยุทธวิธีตัวจริงต้องยกให้ IX9 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผ้ายืดสวมใส่สบายนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เป็นรุ่น IX9 นะครับ ด้านข้างจะเป็นงานตีนตุ๊กแกมาให้แบบนี้ นี่ ช่องใหญ่แบบนี้เลย จะมีซิปมาให้แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มีตรงนี้ให้2ช่อง ช่องลึกมากนะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้นะ มีที่ห้อยพวงกุญแจมาให้นะครับด้านหลังนะครับ จะมีให้อีก2ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย จะเป็นเอวยางยืดนะครับ เอวสม็อกหลังนะ สวมใส่ตัวนี้ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าจะเป็นผ้ายืดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้ายืดหยุ่น นี่เลย ผ้าจะลื่นๆนะครับ เนียบๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ราคาแค่300กว่าบาท กดในตะกร้าได้เลยครับ กางเกงสำหรับสายยุทธวิธีตัวจริงต้องยกให้ IX9 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผ้ายืดสวมใส่สบายนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เป็นรุ่น IX9 นะครับ ด้านข้างจะเป็นงานตีนตุ๊กแกมาให้แบบนี้ นี่ ช่องใหญ่แบบนี้เลย จะมีซิปมาให้แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มีตรงนี้ให้2ช่อง ช่องลึกมากนะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้นะ มีที่ห้อยพวงกุญแจมาให้นะครับด้านหลังนะครับ จะมีให้อีก2ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย จะเป็นเอวยางยืดนะครับ เอวสม็อกหลังนะ สวมใส่ตัวนี้ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าจะเป็นผ้ายืดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้ายืดหยุ่น นี่เลย ผ้าจะลื่นๆนะครับ เนียบๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ราคาแค่300กว่าบาท กดในตะกร้าได้เลยครับ กางเกงสำหรับสายยุทธวิธีตัวจริงต้องยกให้ IX9 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผ้ายืดสวมใส่สบายนะครับ ในราคาประหยัดนะครับ เป็นรุ่น IX9 นะครับ ด้านข้างจะเป็นงานตีนตุ๊กแกมาให้แบบนี้ นี่ ช่องใหญ่แบบนี้เลย จะมีซิปมาให้แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ มีตรงนี้ให้2ช่อง ช่องลึกมากนะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ กระเป๋ารุ่นนี้นะ มีที่ห้อยพวงกุญแจมาให้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีให้อีก2ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย จะเป็นเอวยางยืดนะครับ เอวสม็อกหลังนะ สวมใส่ตัวนี้ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าจะเป็นผ้ายืดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ผ้ายืดหยุ่น นี่เลย ผ้าจะลื่นๆนะครับ เนียบๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ราคาแค่300กว่าบาท กดในตะกร้าได้เลยครับ